สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ทางร้านก็จะมาแจ้งให้ทราบนะคะ ร้านชลิตาการค้าตั้งอยู่พื้นที่จังหวัดชัยนาท อ่าอำเภอสรรพยาขาเข้ากรุงเทพทางหลวงหมายเลขสามสิบสอง กิโลเมตรที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามบวกสี่ร้อย ช่วงนี้นะคะบางทีอาจจะไม่ได้ตั้งร้านหน้าร้านเนื่องจากฝนตกก็จะมีลูกค้านะคะเข้ามาซื้อสินค้าในร้านเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาที่จะแวะเข้ามาซื้อสินค้าแล้วหน้าร้านไม่ได้ตั้ง มีประตูปิดลูกค้าก็โทรหาแม่ค้าได้เลยที่บ้านจะมีคนอยู่ตลอดสามารถขายให้ได้ตลอดเนื่องจากช่วงนี้นะคะแม่ค้าติดธุระ หลายอย่างแล้วก็บางครั้งฝนตกด้วยอะไรด้วยเราก็เลยไม่ค่อยได้ขายหน้าร้าน อันนี้ค่ะก็จะเป็นลูกค้านะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าในพื้นที่จังหวัดชัยนาทหรือพื้นที่ใกล้เคียง หรือใครที่ผ่านเข้ามาเขาก็จะมาแวะซื้อสินค้าในร้านกันค่ะอ่ามีแหเอ็นเกลียวแหเอ็นปอนด์แหด้าย อวนลากปลาอวนล้อมปลาคอนโดปลา ด่างกักกั้นล้อมปลานะคะมีขายทุกตัวหรือถ้าเกิดใครไม่สะดวกไม่ได้ผ่าน ให้ส่งเราก็จะส่งให้ทุกวันส่งทางเคอรี่เก็บเงินปลายทางแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงเทศกาลนะคะ ก็การส่งขนส่งก็จะล่าช้าหน่อยเพราะฉะนั้นใครที่สั่งแล้วให้ส่งในช่วงเทศกาลก็ ทำใจหน่อยนะคะไปถึงแต่ล่าช้าหน่อยนี่นะคะเข้ามาเลือกเองซื้อเองลองเหวี่ยงได้เลยค่ะสินค้าของเราเช็คทุกตัวสินค้าที่อยู่ในชั้นเราก็จะเช็คก่อนขึ้นชั้นทุกตัวอันนี้ก็เป็นช่วงที่ไม่ได้ตั้งหน้าร้านนะคะแต่ลูกค้าตั้งใจมาซื้อมาเรียกซื้อทางร้านก็ขายให้ค่ะ ก็ขอบคุณมาณที่นี้นะคะที่ไว้วางใจ แวะมาซื้อสินค้าในร้านของเรา เวลาแม่ค้าอยู่แม่ค้าก็ขายถ้าแม่ค้าไม่อยู่ก็จะมี ลูกอยู่มีคนที่บ้านอยู่สามารถขายแทนได้ ก็ฝากไว้ด้วยใครที่วิ่งผ่านนะคะจังหวัดชัยนาทพื้นที่อำเภอสรรพยาจะแวะมาซื้อแหซื้ออวนซื้อด่างก็แวะเข้ามาได้เลยเนี่ยนะคะบางทีหน้าร้านเราไม่ได้เปิดอะ แต่มีคนอยู่ก็โทรมาก็ได้หรือจะมาถึงร้านก็บีบแตรเรียกเลยก็ได้ค่ะว่ามาซื้อของเราก็ มีคนขายแทนให้ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ไว้วางใจและก็อุดหนุนสินค้าของเราตลอดมา ฝากไว้ด้วยใครมาไม่ถูกยังไงก็โทรเข้ามานะคะโทรมาหาแม่ค้าได้เลยที่เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า เก้า หก สามร้านชลิตาการค้าหรือพิมพ์ใน Google Map เลยค่ะ ขายแห ร้านชลิตาการค้าแหอวนปีกส่ง มีสินค้านะคะในชั้นให้ลูกค้าได้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นแหเอ็นเกลียวแหเอ็นปอนแหด้ายทอโรงงานเกรด เอ แหเอ็นบิด คอนโดปลา อวนลากปลา อวนล้อมปลา อันนี้สีเขียวสีเทาก็คือแหเอ็นเกลียวนาโน หรือเอ็นโมโนตีเกลียวจะเป็นแหเอ็นเนื้อนุ่มนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสินค้าขายดีอีกชนิดหนึ่งที่ลูกค้านิยมใช้กัน ซื้อไปใช้แล้วกลับมาซื้อซ้ำค่ะ เอ็นบิดตอนนี้ก็มาแรงอยู่เหมือนกัน ฝากไว้ด้วยนะคะ ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมนะคะ ร้านชลิตาการค้าจังหวัดชัยนาท สำหรับคลิปนี้ทางร้านลาไปก่อน สวัสดีค่ะ